ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 30 เนาะค่ะเนาะค่ะ ก็สิได้มาลุ้นต้นเงินเจ้วรรณกับเสี่ยเอกนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ที่ปู่ตาให้เฮ็ดต้นเงินวันที่ 29 เนาะค่ะเนาะค่ะ ก็สิได้มานับวันที่ 30 เนาะค่ะเนาะค่ะ ไปลุ้นต้นเงินนำกันเลยค่ะ
เอฟซีเพิ่นร่วมบุญมานำ แม่ครูก็สิเอาไป ชุดนี้เอาไปวัดปู่เททอง เพราะว่าเฮาเป็นองค์เนาะ วัดปู่เททองเป็นองค์ เป็นองค์กฐินต้องครบ อันนี้บ่ครบบ่เป็นหยัง เฮามีอันใดก็เอาไปได้จังซี่นะ เฮาไปร่วมเนาะ กฐินสามัคคี
เพิ่นเอิ้น เพิ่นเนาะครับเนาะ
เออ เพิ่นสิเอิ้นกฐินสามัคคี
ครับผม
นั่นล่ะ ร่วมกันไป ได้บุญนำกัน
ครับ
ผู้วัดผู้สิเฮ็ดต้นเงินต้นกฐินมาร่วมนำแม่ครูอยู่เด้อ ว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นสิฝากมา อันอยู่กรุงเทพฯค่ะ
โอ้
เพิ่นร่วมแรงร่วมใจกัน เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นต้นแบบนี้ล่ะ ยามนั้นเพิ่นก็สินับยอด เพิ่นก็สิเอามาซอยทั้งองค์พระสังกัจจายน์ครึ่งหนึ่ง เพิ่นว่า แล้วก็พร้อมทั้งกฐินวัดปู่เททองครึ่งหนึ่งจังซี่นะคะ ค่ะ เพิ่นน่ะร่วมแรงร่วมใจกัน ผู้มีน้อย ผู้มีเหรียญก็มีแล้วว่า ผู้บ่มีเพิ่นก็
โอ้ องค์ทอง องค์ปู่ใหญ่เด้ มหาเฮงใส่ยังไงก็บ่เต็ม
ครับผม
บ่เต็ม
ปู่เททองว่า
ยังไงก็บ่เต็ม หลายปานใดก็บ่เต็ม
หลายปานใดก็บ่เต็ม
แต่ว่าเอฟซีฝากมาหลายแล้วเด้
โอ้ เอฟซีฝากมาหลายแล้ว
เอฟซีฝากมาหลายแล้ว ฝากมาหลายคัก แต่ว่าก็บ่เต็มดอก
คุณโค้งอยู่แล้วค่ะ
กระจายกันใส่คนรวม
95 คนนะคะ
95 คนนะครับเด้อ
คนอุ้มเศียร เศียรเก่า
95 เนาะ ปู่ว่า 95
อย่าลืมเด้อพี่น้อง
เนาะ อุ้มขึ้นไปใส่หม่องเพิ่นสร้างใหม่
อ๋อ
เป็นหัวใจสำคัญนะครับเนาะ
ค่ะ
ของวิเศษที่ได้หัน
ของวิเศษ ของเก่าแก่
แม่น ของเก่าแก่เพิ่นอยู่หั่นล่ะ เพิ่นบ่ให้ทุบเลย ทุบบ่ได้ ทุบเลยก็บ่แตก ตบเลยก็บ่แตก
ทุบเลยก็บ่แตก
เพิ่นหวงเพิ่นแพงแล้วของดีอยู่หั่นนะเพิ่นว่า นี่ล่ะต้นเงินต้นนี้ล่ะ ปู่ว่าลูกฝากร่วมบุญมานำแม่ครูก็สินำไปถวายเฮ็ดบุญกฐินมื้ออื่น
ครับผม
วัดปู่
แบ่งไป
อันโพชัย
ทุกวัด
ทุกวัดนั่นล่ะค่ะ
ที่แม่ครูพาไปทำบุญ
ได้บุญนำกันเนาะ เอฟซีได้บุญนำกันทั้งไกลทั้งใกล้ อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกัน ได้บุญนำกันทุกคนล่ะเนาะ
แม่ครูบ่ฝันบ่เนาะเมื่อคืน
บ่ บ่ฝัน มีแต่สิเว้าของดีให้ฟัง
ของดีเนี่ยเนาะ ของดี
คือแม่ครูนั่งกินข้าวอยู่ ยังว่าเห็นอยู่แก้ว ยังว่าเจี๊ยบบ่ทันเห็นเนี่ย บ่ได้ช็อตเด็ดนำหมู่เลยเมื่อคืน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นี่ 1,000
นี่ไอ้หก
สาม สี่ ห้า
เจ็ด
อันนี้ห้า
แปด เก้า 10
อันนี้ 500
มันห้าสิ เดี๋ยวเด้อ
500
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ก็ห้า อันนี้ก็ห้า มันว่า
ต้อง
อันนี้ก็ห้า อันนี้ก็ห้า อันนั้นปลายมัน เกียบนับปลายมัน 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 9,000 10,000 11,000 12,000 13,000 อยู่ในนี้ 13,000 อันนี้ 10,000
400 450 52 54
56
56 นะมหาเฮง
56
456 ไป จดหน่อย ยอดเท่าไหร่นะแม่ครู
13,456 บาท
456 พี่น้อง
456 เอา
โอ้
เนาะครับเนาะ
เฮงๆ
ถ่าย 456
ครับผม
10,000 เท่าไหร่แม่ครู
13,000
3,000
โอ้
456 นั่นโซกันดีเลย บ่เคยเห็นเลขห้ามัวเจออยู่ เสี่ยวยังใส่เห็นแต่ 57 59 แล้ว บ่ได้แท้เนาะ มันอยู่นี่ตัว
ครับเนาะ 456
456
456
นะครับ
456 นะครับ
เพราะว่าให้เสียบแต่เมื่อคืนนี้แล้ว
เสียบแต่เมื่อคืน
ห้ามต่อห้ามเพิ่ม
ห้ามต่อห้ามเพิ่ม ปู่ว่าให้มันลงตัวเลย เอายอดนี้เลย
แอดมินอยากเสียบ
456 ไปเลย
เออ
เออ เพิ่นว่าเลยนะ
ไปอยากเสียบ ไปอยากต่อก็ต่อบ่ได้หรอก
เออ ต่อบ่ได้แล้ว
แอดมินก็อยากต่อก็ต่อบ่ได้ เพราะว่าปู่ห้ามไว้แล้ว
13,456
บ่ทันได้เอาขึ้นมา
เนาะครับเนาะ เอาเป็นยอด
ค่ะ
ต้นเงินเจ๊วันเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 29 ตาปู่ว่าให้นับมื้อนี้เนาะครับเนาะ ก็ตามที่เนาะ 456
นี่นะครับ
456 ลูกหลานได้นำปัจจุปัจจัยร่วมถวายเป็นของลูกของวัน พร้อมทั้งเอฟซี เป็นฝากร่วมบูชาด้วยเด้อ ในขันนี้ เอ้า ขันนิมนต์ พ่อขันนิมนต์ พ่อ เห็นหยังบ่พ่อขันนิมนต์
มีหยังบ่ล่ะปู่
เห็นแต่ดอกไม้
เห็นแต่ดอกไม้เนาะปู่
แต่บ่เห็นค่ายจักบาท อ้าว ค่ายบ่มีจักบาท
ค่ายบ่มีเลย ค่ายตัวนึงในจานเจี๊ยบ
เออ เขาเองนะจัก เอา
กำลังใส่ กำลังใส่อยู่ปู่
เออ มาติดครบบ่ อันนี้ขันนิมนต์วันนี้วันที่ 30
จ้ะปู่
30 คอรอเนาะ
30 คอรอ
30 คอรอ บ่มีอีหยังมาแก่ มาทางเป็น
สิพาไปเอาบุญเนาะ <laughs> มีหยังมาเกี่ยม
บ่มีอีหยังมา 30 คอรอว่ะ อันนี้จานของอีนางจากมันครบเอาเดี๋ยวก่อนก็ว่า เออ จังสิได้ไหม จังสิได้ไหม มันถูกต้อง มันถูกต้องแล้ว
จักบาทนะปู่
ถูกต้องคองรัก มันถูกต้องคองรัก เอ้า ถามว่าอยู่ท้ายมันแม่นบ่พ่อ บ่แม่น อยู่ท้ายบ่แม่น แต่ว่าใช้ค่ายถูกต้อง เออ ใช้ค่ายถูกต้อง ใช้เท่าใดล่ะพ่อค่ายว่าซั่น ใช้ค่ายเท่าใดพ่อ เฉพาะมื้อนี้บ่แม่นเด้อ ใช้ฮอดวันที่ 1 ถึงได้ใช้ค่ายให้พ่อ
โอ้
บ่ได้เด้ บ่ใช้ค่ายบ่ได้เด้
ต้องใช้
ต้องใช้ให้มันครบเด้อลูกเด้อ ให้มันฮอดวันที่ 1
วันที่ 1 เลย
โอ้ หลายเติบอยู่ว่ามันถูกๆ เด้อ ใช้หลายเติบอยู่เด้ ใช้ค่าย มันคือเว้ายากค่ะ ราคาค่าย เอ้า เอาโทษไปก็โทษไปนี่ เอาว่าของไอ้นาง นางไง เดี๋ยวจะพูดทีหลัง
พูดทีหลังนะปู่
เออ เอารับขันของไอ้นางว่างั้น ข้าตะวะเจ้าพอหมู่ว่า ข้าตื่นสวยหลาย เออ เรื่องขืนขัน เพราะท่านโง่ว่าท่าน
ครับผม
คารวะ คารวะ ถือมีโชคบ่ล่ะพ่อ โชคได้ไปหาซื้อเลข อยากได้โชคได้ไปซื้อ คันซื้อบ่ถูกทาง คนไม่มีดวงทางนี้ รู้จักปะ ไม่ดวงทางอื่น แต่พ่อกะซอยคือเก่า มีทางคือเก่า รู้จักปะ ฮ้องขึ้นมาเก้าทีนะ ฮ้องขึ้นมา ฮ้องมาตีหลัง นกแกงแว่น เสียงนกแกงแว่นฮ้องเก้าที
ครับผม
มาฮ้องจังไห้
ว้าว
ฮ้องว่าคือบ้านคือเมืองเขา
ฮ้องเป็นตาดีใจ
นกแก่แว่นแต่ทอง เสียงเก้าที่กับเราว่าพี่น้องเอ้ย มาว่าอีกแล้ว เอาอีกแล้ว กูชื่อแต่ 95 ตายว่าว่า เก้าที เอาเสียงนกฮ้องเนาะ เอาไว้เว้ย เสียงนกนี่ มันฮ้องขึ้นมาวังหนึ่งอะว่าเก้าทีว่าจ้ะ มาฮ้องว่าจังได๋ ใช้วังค่ายว่า เก้าทีถูกต้อง ค่ายเก้าทีถูกต้อง เป็นหยังคือว่าค่าย 95 พอ ค่าย 95 มันหลายพวก มันหนักมันช้าเนาะ เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังอยู่หั่นว่ะ ให้ถืกปานใดก็บ่ให้มันออกจากเทื่อ เอาให้มันแน่ เอาให้มันแน่ ไปทางนั้น พอไก่สิฮอด 100 โตไปพอ ยังไม่ถึง 10 ตัวยังบ่ฮอดเลย หาเว้าหาว่า หาอย่างไทยพอ ยังไม่ถึง 10 ตัวเลย แค่ 94 ตัวเอง ค่ายกับ 94 นกแก่นแว่นกับฮ้อง 94 มาฮ้องถืกจังหวะใช่เนาะ
ครับผม
ฮ้องถืกจังหวะอีหลีได้ว่า ต้นเงินต้นคำของบักเสียเอก ทำไมเรียงกันดีจัง ถุงท้าย ถุงท้าย เป็นเลขท้ายสามตัวมั้ง เลขท้ายสามตัวก็มีได้พอว่าซั่น เดี๋ยวนี้มันไม่หลายรางวัลเนาะ พอเอาไปเฮ็ดได้บ้านใหม่พอ ได้คือกัน เอ้า ยอดกฐินจักบาทก็
13456 ปู่
13
456
456 456 เออ เป็นรายวันอาหารกลางวันได้
456
เป็นอาหารกลางวันได้ แล้วลูกเอ้า ได้แล้วครับ พอได้อยู่ได้กินแล้วครับ แต่ว่าค่าค่ายพอนับแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเนาะ ต้องใช้ 94 บาทแล้วอีนางนกเปียกเนาะ
จ้ะปู่
มันต้องถือๆ เอ้ย พอใช้ฮอดวันที่ 2 บ่ วันที่ 2 บ่ให้ใช้ ให้ใช้ฮอดวันที่ 1 เนาะ
ครับผม
ให้ใช้เท่านั้นน่ะ ให้ใช้เท่านั้นน่ะ พอเปลี่ยนแปลง พอว่าท่านเปลี่ยนจากเปลี่ยนมา มันก็อยู่คือเก่าอันใดก็ได้
คันว่าบ้านเรือนไทยแม่นบ่
ครับผม
เออ จิตวิญญาณของผู้ชายก่อนจะไปโบกมือบายบาย เออ ผีอีพ่อปลดปล่อยไปเด้อ อยากไปเด้อแบบพ่อ ไปก็บ่ได้ พ่อหนีมา มาพี่ว่าซั่น อีพ่อปลดปล่อยจิตวิญญาณ ก่อนสิไปก็ให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อ 940 พ่อก็ยังว่า ก็โตเก่านี่ล่ะ
ครับผม
ไม่ใช่ตัวใหม่นะ เพียงแต่พ่อบอกค่าคาย 944 เฉยๆ มันเป็นจังซั่น โตใหม่ว่าซั่น ว่าแม่นนะ แม่นบ่ คือเก่าเหมือนเดิม
คือเก่าละปู่
เหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่เปลี่ยนแปลง เฒ่าจังได๋ก็เฒ่าจังซั่น เออ คิดจังได๋ก็คิดจังซั่น คนเฮาเนาะ เกิดมา รูปร่างลักษณะ คนเฮาครบ 32 ประการ แต่จิตใจไม่เหมือนกัน หน้าตาก็บ่คือกัน ผู้ลางคนก็คือลิงว่าซั่นว่า <laughs> เกิดเป็นคนว่าคือลิงแท้ มาเกิดมาผู้ฮ้าย มาแล้วแต่บุญศีลทานนะลูกเด้อ ผู้ลางคนบุญศีลทานสร้างมา เกิดมาเป็นคนผู้งาม หน้าตาดี แต่จิตไม่ดีก็มี สร้างบุญมา สร้างบุญสร้างกุศลมาแต่อดีตชาติก็มี เออ มาสร้างใหม่ ปัจจุบันชาติก็ดี แต่บ่ทันปรากฏให้เห็นนะลูกเด้อ นั่นล่ะ สิ่งที่เอาไปได้คือความดี เพิ่นสิจารึกไว้ลูก เฮามีโอกาสได้กินได้ทาน ก่อนเฮาสิหมดเวลาก่อนนะลูกเนาะ ถ้าหมดเวลาก่อนนอนจะทิ้งนิ่ง เฮ็ดจั่งใดก็บ่เป็น อยากกลับมาแก้ไขใหม่ก็บ่ได้เด้อลูกเด้อ เพราะฉะนั้นเวลาเฮามีตีนมีมือ มีความคิดปัญญา มีสมอง เออ มีสองตีนสองมือ มีหูมีตา พอพิจารณาได้ว่าอันใดถูกอันใดผิด อันใดสมควรเฮ็ด อันใดสมควรทำ พิจารณาเบิ่งลูก ว่าเฮาอยากเฮ็ดอยากสร้างบ่ มีบ้านหลังใหญ่ๆ มีรถห้าคัน มีแพทองเต็มตัว ตายไปเอาไปได้ไม่ได้สักอย่าง เอาไปนำบ่ได้จักอย่าง ฮู้จักบ่ อีนางนาคนั่น สิ่งที่เอาไปได้คือความดี กับความชั่ว นั่นน่ะ เพิ่นจารึกไว้เด้ ตายแล้วบ่แล้วเด้ ตายไปแล้วก็ยังได้ไปรับใช้กรรม ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง เฮ็ดไปโลดลูก เฮ็ดดีไปแล้ว เออ ว่าสิติดตัวเฮาไป คือเงานั่นน่ะ ตั๋วบ่ได้ ตั๋วจานงที่บ้านบ่ได้เด้ ทางไปสวรรค์มันหกทาง ลงนรกมันแปด เขายังว่า มันเป็นจังซั่น ทางไปสวรรค์ ไอ้หยังมาคือหกแต่คือไปยาก แต่เฮ็ดหนัก เฮ็ดหนัก แต่ว่าเฮ็ดดี เฮ็ดดีก็ได้ดีแล้วลูก ทำชั่วก็ได้ชั่ว ได้แก่เจ้าของ ฮ้อนฮน แต่ว่าทันตายก็เป็นทุกข์เป็นกรรม ก็ย้อนกรรมจากจิตจากใจ จากการกระทำของเฮาที่เฮ็ดเอง เพราะเพิ่นมีบุญ ผู้เพิ่นอยู่ชุ่มกินเย็นนอนหลับ คิดดีทำดี บารมีเกิด ครอบครัวก็อยู่เย็นเป็นสุข บ่ฮ้อนบ่ฮน ซุมใดอิจฉาตาร้อนคนก็เป็นทุกข์ ลงโทษเจ้าของเป็นกรรมเป็นเวร ฮ้อนฮนในอกในใจ เพราะว่าบ่เคยสร้างความดี มีแต่คิดอกุศล อิจฉาริษยาเขา เห็นเขาได้ดีบ่ได้ ติดใจคน ก็เลยเฮ็ดให้เจ้าของฮ้อนฮน ก็เลยเป็นทุกข์อยู่ผู้เดียว นั่นล่ะเขาเอิ้นตกนรกทั้งเป็น แต่ว่าทันตายก็ยังตกนรกแหละ เพราะฉะนั้น เหลือแต่ความดีแล้วลูกเนาะ ที่เฮาสร้างสมมา ติดตามเป็นเงาแล้วลูก ติดตามเฮาเป็นเงา ตายไปก็ติดตามเฮาคือเก่า คนเฮ็ดบ่ดีนำพ่อนำแม่ ผีก็แก่เข้าหม้อนรก เป็นจังซั่น เพิ่นรอลงอาญาเนาะ รอลงโทษ สู่ผู้สู่คน เพราะฉะนั้น เพิ่นเลยสอนให้เฮาเข้าวัดฟังธรรม สร้างความดี สร้างบารมีใส่เจ้าของ ให้ครอบครัวได้อยู่ชุ่มกินเย็น ให้ฮู้จักกิน ให้ฮู้จักทาน ถึงเวลาก็เฮ็ดเด้อลูกเด้อ เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้าง เกิดจากจิต เกิดจากใจของเฮา การที่ทำบุญ อย่าไปบังคับกัน อย่าไปทะนง มื้อนี้มาแผ่เงินเด้อ เฮือนละ 500 เฮือนละ 1,000 เกิดเขาก็มีล่ะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า แล้วแต่สิกินสิทานเด้อ ด้วยใจใสศรัทธา ผู้เพิ่นบ่มีก็มี นั่นล่ะลูก พยายามทำความดี สร้างความดี ตายไปเอาหยังไปนำบ่ได้ เอาเฮือนไปนำก็บ่ได้ เอารถไปนำก็บ่ได้ เอาที่ดินที่ดอนไปนำก็บ่ได้ มีแต่ความดีเฮาสร้างไว้นะลูก ตายไป ทำเฮาไปสร้างไว้แล้วลูกเนาะ ที่ว่าจะตกอบายภูมิทุกข์ฮ้อน นรกยังรออยู่ทางหน้า ให้สร้างความดีไว้นะลูกเด้อ อันใดที่คิดไปบ่ดี ก็ให้เลิกซะลูก อันใดเคยว่าให้พ่อให้แม่ ก็ขออโหสิกรรมนำเพิ่นนะลูกเด้อ ให้สร้างความดีใส่เจ้าของ มันสิเป็นเกราะกำบังเฮา ให้ฮู้จักคุณครูบาอาจารย์ ให้ฮู้จักผู้ที่มีพระคุณต่อเฮานะลูกเด้อ นั่นล่ะ จั่งสิเจริญไปนะ คันจั่งซั้นบ่เจริญ เฮ็ดหยังก็บ่ขึ้นบ่เกิด ว่าเจ้าของรวยแล้ว ว่าเจ้าของหาไม่ดีได้ เหยียบย่ำผู้อื่นบ่ได้เด้อลูก บ่ได้นะลูกเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างบ่จีรังและยั่งยืน มีได้ก็หมดได้ จากคนบ่มีหยังจักอย่างจักแนว ด้วยการเขาปฏิบัติตัวดี ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ สิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับชีวิตเขา จากหน้ามือเป็นหลังมือ จากหลังมือเป็นหน้ามือ เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ก็ย้อนที่การกระทำเจ้าของนะลูก บ่ได้เกิดจากอื่น เกิดจากเจ้าของหมด มักใหญ่ใฝ่สูง บ่พิจารณาตัวเอง ก็เฮ็ดให้เจ้าของฮ้อนฮน นั่นล่ะ ที่พ่อได้ออกมาเว้าอยู่นี่ก็เป็นบารมีของอีนางหล้านะลูกเด้อ ได้โผดพาชาวโลก ได้พาหมู่เฮ็ดหมู่สร้างเป็นบารมี ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลคือกันนะลูกเด้อ นั่นล่ะ พ่อเว้าเรื่องค่ายค่ะพ่อว่า ใกล้สิสิ้นเดือนแล้วเลยพ่อ มื้ออื่นมื้อฮู้
ครับผม
มื้อนี้ก็วันที่ 30 ว่ามื้อว่าเป็น อีนางหล้าก็สิไปทำบุญว่าซั่นว่า ทำบุญนำเพิ่นน่ะพ่อว่าซั่นว่า กับบักเสี่ยจวง เสี่ยกวง เขาเอิ้นเฮียกวง จับบัตรคิว ให้มาจับบัตรคิวคือเก่า ก็คือเก่าซั่นตั๊ว สิเปลี่ยนแปลงไปจั่งใดก็ยังว่าเอา 90 คน 90 คน บักเฮียกวงก็มา เอามา บ่มาบ่ได้ ต้องไปคิวที่ 9 สิ บักเฮียกวงต้องมา แม่นบ่
ครับผม
คักแน่บ่ บ่มาบ่ได้ เดี๋ยวก็ปรากฏให้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง บ่มาแล้วบ่
มาแล้วปู่ มาแล้วปู่
ได้ยินเสียงแล้ว
ปู่
มันคือหูจักว่ากัน
ปู่
ว่าจังไร
อันพวกลูกเห็นเมื่อคืนดึกๆ นั่นแม่นบ่ปู่
อันนั้นแล้วแต่จะพิจารณา โชคใครโชคมัน โชคใครโชคมัน โชคอีฉันต่างหาก โชคอีฉันคือตัวไหนพ่อ เห็นหาค่ะ
ครับ เอฟซีเพิ่นฝาก
ว่าเตอร์อยู่ว่าฉันพ่อแม่ว่า พิจารณาดู พิจารณาดู เพราะว่าขนาดเบิ่งนำกันหลายๆ คนยังเห็นบ่ตัวเดียวกัน แม่นบ่ฉัน
จ้าปู่
แล้วแต่บุญวาสนา มาล่ะ ขนาดเว้าซื่อๆ ก็ยังมา เป็นหยังเลขมันถือว่า
ปู่
คักแน่เนาะ เป็นหยังเลขมันจังถือว่าเขา
มุ่นเนี่ยปู่วันนี้ ไอ้เอฟซีครับ เพิ่นร่วมทำบุญกับปู่กัน
เออ ของยืมแล้วรวยว่ะ
ครับ ยืมแล้วรวย แตงโมพารวยครับ
เออ ยืมแล้วรวยกับแตงโมพารวย วันที่ 1 พารวยแน่ แต่เมื่อคืนนั่งเบิ่งอยู่เตียงก็ยังอยากให้รวยคือว่า จักสิแม่นบ่แม่น โชกันอยู่หั่นน่ะ
แม่ครู
พอจะหนวกหู โชกัน ถือว่า 75 บ่ บ้า กูว่า 95 ผู้รับความเห็น 52 เพราะ 53 บ่ เรื่องจังสี่ พิจารณาดู ถามว่ามีรางวัลไม่มีเด้อลูกเด้อ
ครับ
นั่นน่ะ พ่อปล่อยให้เดา ผู้ใดไปเขียนกับพ่อนั่นน่ะ นั่งเขียนเลย พากันโชว์กันดีนักดีหนา คักแน่วะ ตีเอา เอา มันถือว่าได้งง มันถือว่าได้โชว์เรื่องผู้อื่น โชว์เรื่องเลย บ่ผิดกฎหมายนี่เขาบ่จับเด้ โชว์ซื่อๆ เนาะ เออ
ครับ
เอา อันนี้ก็เป็นสายบุญเนาะลูกเนาะ เอา ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานเนาะลูกเนาะ กิจการงานเจริญก้าวหน้า ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะลูกเนาะ เออ เอา พอรับแล้วล่ะ เอา ได้เลย ได้แล้ว ได้แล้ว คักแน่เด้อ พอน้ำบักพร้าวมันมีศูนย์บ่ ไอ้น้ำบักพร้าวก็สิตีเป็นเลขที่ว่า อ๋อ เสี่ยจวนน่ะ เอาคิวที่เท่าไหร่พอว่าซั่น ให้คิวที่หนึ่งบ่ได้ บ่ได้ เสี่ยจวน คิวที่หนึ่งบ่ได้ ต้องไปคิวสุดท้าย ไปบอกไว้เด้อ มาหาเองเด้อ
ครับผม
บ่ให้ลัดคิวเขาเด้ เจ้าของเป็นผู้ใหญ่เนาะ ก็ต้องอยู่ท้ายเขาซั่นตั๊ว
ใส่เส้นก็บ่ได้บ่ปู่
บ่ได้ บ่ได้ ใช่บ่ได้เด้อ ต้องไปปิดท้ายรายการ
โอ้ ครับผม
ให้ปิดท้ายรายการเด้อ คิวที่ 90 ของเสี่ยกวาง
โอ้
บักเสี่ยเอกเฮ็ดบัตรคิว เข้าใจบ่
ครับผม
เบิ่งซอยกันเด้อ
ครับ
บ่ให้เกิน บ่ให้เกิน เกินบ่ได้ เกินบ่ได้ดิ มาถึงเวลาก่อน ฮู้จักบ่
ครับ
ให้เอาตามนี้เด้อ
ครับผม
เอาตั้งท่านละ
ครับผม
เอา ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ ให้ฮ่งมีดีได้ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขทุกผู้ทุกคน เอา เด้อ วิ่งมาแห้งลูก
ค่ะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะเด้อ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะ แนวทางมื้อนี้เนาะค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฟ้าวหยิบจับไปเด้อค่ะเด้อ ใกล้สิฮอดวันที่ 1 แล้วค่ะ ไอ้ 49 นี่ก็คือเสียงนกเนาะค่ะเนาะค่ะ 49 นี่ก็เป็นเสียงนกที่ปู่เพิ่งบอกมื้อนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ ส่วนยอดต้นเงินของเสี่ยเอกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ก็เป็นยอดต้นเงินของเสี่ยเอกเด้อค่ะเด้อ กับเจ๊วรรณค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณนะคะเด้อ ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แตงโมพารวยก็สวัสดีค่ะ